สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Teacher as Learners นะคะ ในครั้งที่แล้วค่ะ เราติดตามไปดูคุณครูแล้วก็ศึกษานิเทศ เขาร่วมกันจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดให้กับเด็กๆ เด็กๆ ส่วนใหญ่ในห้องเรียนเป็นเด็กๆ ที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในครอบครัว แต่คุณครูและศึกษานิเทศเขามีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไร และมีวิธีการประเมินผลอย่างไร เพื่อที่จะพัฒนาให้เด็กๆ เหล่านั้นสามารถพูดได้อย่างเป็นทางการด้วยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญถึง2ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพร หลาวทอง ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการวัดและประเมินผลการศึกษา อีกท่านหนึ่งค่ะ คืออาจารย์ดร.กีรติ คุวสานนท์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาประถมศึกษา ทั้งสองท่านเป็นอาจารย์จากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากที่ได้รับชมรายการไปครั้งที่แล้วนี่ค่ะ เราจะเห็นว่าเขาสามารถที่จะนำเรื่องของการวัดและประเมินผลเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาการพูดของนักเรียน โดยเฉพาะเด็กๆที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในครอบครัว เจจะเรียนถามอาจารย์ณัฐพรนะคะว่าการวัดและประเมินผลในลักษณะที่เพื่อเป็นการพัฒนานักเรียนเนี่ยมันมีหลักการคร่าวๆ หรือว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างคะอาจารย์
การวัดประเมินผลโดยทั่วไปเราก็จะแบ่งอยู่เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะมีการประเมินผลรวมสรุป เราก็จะเรียกว่า summative assessment ประเมินเพื่อพัฒนา ก็จะเรียกว่า formative assessment เป็นการประเมินที่ควบคู่ไปกับการสอน แล้วก็ระหว่างที่เราประเมินนั้นเราก็จะได้ information หรือว่าสารสนเทศในการพัฒนานักเรียนได้ต่อไป ในการประเมินครั้งนี้เป็นการประเมินการพูด เขาให้ข้อมูล feedback กับนักเรียนตลอดในกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการประเมินเพื่อพัฒนามากกว่าค่ะ
คราวนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์กีรติบ้างว่าจะเห็นได้จากในคลิปวิดีโอค่ะ นอกจากคุณครูจะฝึกในเบื้องต้นให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้แล้วเนี่ยคุณครูยังพัฒนาขึ้นไปสู่การใช้ภาษาอย่างเป็นทางการ ตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงคะ
ส่วนใหญ่บางทีเราอาจจะมองว่าเด็กเนี่ยสามารถใช้ภาษาทั่วไป ได้ก็พอแล้ว แต่จริงๆการที่พัฒนาขึ้นไปสู่ ระดับที่สูงขึ้น อย่างเช่นการที่ present หน้าห้อง เริ่มจะต้องมีการซักซ้อมมากขึ้นเนี่ยตรงนี้เป็นการช่วยพัฒนาเด็กเนี่ยให้มีทักษะทางด้านภาษาที่แน่นขึ้น และสูงในเลเวลที่สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยได้พัฒนาไม่ใช่แค่ภาษา แต่เป็นในเรื่องของบุคลิกภาพ หรือว่าการวางตัวที่อยู่ต่อหน้าสาธารณชน รวมไปถึงเวลาที่เขาจะต้องออกไปทำงานหรือเรียนใน ในชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาให้ถึงจุดตรงนั้น
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วในส่วนของการวัดและประเมินผลเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทหรือมีวิธีการยังไงจากเดิมคือโอ้โหพูดไม่ได้มาเป็นพูดจาสื่อสารโต้ตอบได้จนไปถึงขั้นพูดจาได้อย่างเป็นทางการ
จะพบว่าในคลิปที่เราเห็นเนี่ยคือก่อนที่จะมาเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนแบบนี้เขาวางแผนกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตั้งแต่องค์ประกอบของการวัดประเมิน อุปกรณ์ที่ต้องในการใช้ในการจัดการเรียนการสอน อุปกรณ์ในการประเมินลำดับแรกก็คือต้องมีเป้าหมายที่ชัด ในที่นี้เป้าหมายของการประเมินคือการพูดภาษาอังกฤษ องค์ประกอบของการประเมินในคลิปนี้เขาก็จะแบ่งองค์ประกอบของการประเมินเป็น4ประเภทด้วยกัน ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา การจัดลำดับความคิดแล้วก็คำศัพท์ การใช้โครงสร้างประโยค แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือทักษะในการนำเสนองาน ซึ่งพอเราชัดในเป้าหมายในการประเมินแล้ว ก็นำไปสู่วิธีของการออกแบบการประเมินว่าเราจะใช้การประเมินอย่างไร จะต้องใช้การประเมินในลักษณะของทักษะปฏิบัติ การสังเกต การสัมภาษณ์ การ feedback ระหว่างการดำเนินงาน แล้วก็จะให้เพื่อนๆในชั้น feedback หลังจากที่เด็กนำเสนอ
แสดงว่าผู้ประเมินเนี่ยไม่ใช่แต่เป็นคุณครูแต่เพียงฝ่ายเดียวก็มีทั้งตัวเองด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆด้วยแล้วในโรงเรียนบ้านเราการประเมินในลักษณะเนี้ยมันถูกนำมาใช้แล้วหรือยังเป็นธรรมชาติของเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง <laughs> พิจารณาต่อไปค่ะ
ในบ้านเราเนี่ยห้องเรียนเนี่ยคุณครูยังไม่ค่อยถามนักเรียนมากว่าเอ๊ะเพื่อนพูดเป็นยังไงบ้างอาจจะด้วยในเรื่องของวัฒนธรรมของเราที่รู้สึกว่าถ้าให้เพื่อนวิจารณ์กับเพื่อนกันเองเนี่ยมันอาจจะเกิด
อืม
การทะเลาะกันหรือการไม่พอใจเกิด
อืม
กันในห้องถ้าดูจากในคลิปเขาจะถามเลยว่าสังเกตเห็นเพื่อนไหมว่าอะไรที่เป็น positive feedback หรือว่าแบบเป็นในแง่บวกเอาเฉพาะแง่บวกเราไม่เอาแง่ลบ ให้เพื่อนเนี่ยวิจารณ์กันดูมันก็จะเกิดความรู้สึกในเชิงบวกเกิดขึ้นในห้องรวมถึงตัวเด็กเองเนี่ยได้ประเมินเพื่อนและประมวลความรู้ที่จะเอาไปพูดเพื่อนก็จะรู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นตรงนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยทำกันเยอะในเมืองไทยแต่จริงๆวิธีนี้น่าสนใจที่จะเอาไปลองใช้
อืม อืมใช่เพราะว่าประเด็นที่เราไม่ถูกชมแสดงว่านั้นเรายังทำได้ไม่ดีพอเป็นอันรู้กัน
ใช่แต่ไม่โดนฉีกหน้า
อา
ที่เราทำผิดหรือทำพลาดแต่เป็นการเสริมตรงอื่นที่เราทำดีแล้ว
อืมค่ะในคลิปเนี่ยเขาก็จะมีเกมอะไรขนย้ายสมบัติมีเกมอะไรเยอะแยะมากมายค่ะถ้าเราเอาไปใช้ในห้องเรียนจริงๆเนี่ยคุณครูต้องเตรียมอะไรบ้างไหมต้องมีอุปกรณ์มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ในคลิปเนี่ยสิ่งที่เขาใช้คือเขาให้เด็กนักเรียนเนี่ยคุยกันเองซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น everyday language แต่พอถึงเวลาที่เขาจะต้องขึ้นไป present งานที่หน้าห้องเนี่ย ในลักษณะของการใช้ภาษาเนี่ยมันจะเพิ่มจากความเป็นทั่วไปเนี่ยให้มีความ formal มากขึ้น มีหลักการมากขึ้น ใช้ภาษาที่เขารู้สึกว่าอาจจะยากสำหรับเขานิดนึง แต่ถ้าสังเกตจากในคลิปเนี่ยเหมือนกับเขาจะมีการให้ ซ้อมก่อนว่าลองพูดแบบนี้แล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งตรงเนี้ยจะช่วยทำให้เขาเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ภาษาด้วย คุณครูอาจจะต้องมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเพื่อไม่ให้นักเรียนรู้สึกว่าอุ๊ย อีกแล้วเหรอเขาจะเริ่มรู้สึกว่าความสนใจเขาจะลดลงเพราะเขารู้แล้วว่าคุณครูจะทำอะไร หรือบางทีแค่มีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นวางไว้ เขาจะเริ่มสนใจแล้วโดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ คุณครูเอามาทำไมอ่ะไม่เคยเห็นคุณครูเอามาเลย อะไรเงี้ยเขาจะเริ่มรู้สึกสนใจ กิจกรรมที่เปลี่ยนไปจะทำให้เขาใช้ภาษาโดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่กังวลกับการที่จะหยิบคำศัพท์หรือภาษาหรือการที่เขาได้เรียนอะไรมาเนี่ยมาใช้ในกิจกรรมตรงนี้
อาจารย์นินล่ะคะ มีข้อแนะนำในเรื่องของการเตรียมการของครูยังไงบ้าง
สิ่งที่เขาเลือกภาระงานมาก็จะเป็นกิจกรรมล่าสมบัติ คือปกติถ้าเราพูดคุยกันเป็นลักษณะข้อสอบการพูดเนี่ยเด็กก็จะเริ่มอายแล้วก็อึกอักในการพูด แต่การปล่อยให้สิ่งเร้าเป็นลักษณะภาระงานเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในกลุ่มเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนที่เขินอายก็เริ่มกล้าที่จะพูดมากขึ้น ก็จะเป็นการกระตุ้นให้โชว์ศักยภาพออกมา ซึ่งในอุปกรณ์ที่อาจารย์เตรียมมาดีมากก็จะมีแมปของเกาะใช่ไหมคะที่เราจะไปค้นหาสมบัติกันมีทั้ง Mind Map แล้วก็ Talk Planner ตัวนี้จะช่วยในการจัดลำดับความคิดของผู้เรียนในการที่จะนำเสนอหน้าห้อง แล้วในขณะที่เด็กนำเสนอหน้าห้องเนี่ยคุณครูที่ดูแลอยู่เนี่ยก็จะมีการคอมเมนต์ในเรื่องของการใช้สื่ออุปกรณ์ ให้หันออกมาให้เพื่อนได้เห็น แล้วก็ลักษณะของการพูดที่ไม่ดูเอกสารเหมือนจนเหมือนอ่านจนเกินไปอะค่ะที่เขาต้องออกแบบอีกอันนึงก็คือการประเมินในระหว่างการจัดกิจกรรม แบบประเมินก็จะเป็นตารางสองฝั่ง ก็จะมีทั้งการประเมินเพื่อการเตรียมการตอนที่เด็กเขาทำกิจกรรมกลุ่ม แล้วก็การประเมินที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูลก็จะมีรายการประเมินที่ค่อนข้างยาวหน่อยเหมือนกันนะคะ
ในแต่ละขั้นตอนก็ต้องมีการวัดและประเมินผลมาเพื่อให้ feedback กับเขาว่า Mind Map ที่คุณทำมาอย่างนี้เราไปพูดแล้วมันได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่านั่นแสดงว่าในทุกขั้นตอนของการพัฒนาเด็กๆ ถ้าเรามีเครื่องมือวัดแล้วก็ประเมินผลที่ดีแล้วเนี่ยเราได้ feedback ที่ตรงจุด ก็จะช่วยให้เด็กรู้จุดเด่นของเรา แล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราต้องพัฒนาต่อไป ทีนี้มามองในส่วนของบ้านเราบ้าง ภาษาไทยเนี่ยมันอยู่ในโรงเรียนถือว่าเป็นภาษาหลัก แล้วก็เป็นภาษาที่เด็กใช้ในครอบครัว แต่คงจะต้องมีบางพื้นที่แหละของในประเทศไทยของเรา ซึ่งเด็กๆที่มาเรียนในโรงเรียนไทยเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักของที่บ้าน อาจารย์มีข้อแนะนำยังไง
ถ้าในห้องเรียนเนี่ยมีนักเรียนที่เป็นสามารถพูดภาษาไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นพูดภาษาไทยได้คล่อง เพราะว่าที่บ้านใช้ภาษาไทย หรือพอได้บ้างเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการจัดกลุ่มให้นักเรียน โดยที่เหมือนกับให้เขาเป็น partner กัน มีทั้งนักเรียนที่ต้องการที่จะพัฒนาภาษาไทย กับนักเรียนที่พอใช้ได้แล้ว ถ้า 3-4 คนก็เอานักเรียนที่คล่องด้วย คนที่อยู่กลางๆก็จะต้องเรียนรู้ เพราะว่าเขาจะต้องคุยกัน ทำอย่างไรให้เพื่อนที่ไม่ค่อยรู้ภาษาไทยเรียนรู้ภาษาไทย ต้องเลือกใช้คำคำนี้เพื่อนไม่รู้ต้องคิดใหม่ละเอ๊ะคำไหน ส่วนเพื่อนที่ไม่รู้ ก็อยู่ในการเรียนรู้ที่ว่าอ๋อเพื่อนเขาใช้คำนี้มันแปลว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการเรียนรู้ต่างคนต่างเรียนรู้ในมุมของตัวเองโดยการทำกิจกรรมร่วมกัน
และในส่วนของการวัดและประเมินผลนะคะอาจารย์ในบริบทในลักษณะนี้เราจะนำการวัดและประเมินผลเนี่ยมาช่วยพัฒนาการเรียนรู้ภาษาของนักเรียนได้ยังไงบ้างคะ
การ วัดประเมินผลโดยเฉพาะการพูดเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของเด็กที่มีลักษณะแตกต่างวัยกัน หรือว่าการบูรณาการร่วมระหว่างกลุ่มสาระอื่นๆ เวลาที่เราต้องทำงานกับนักเรียนห้องเรียนขนาดใหญ่เราต้องแบ่งงานกัน อาจารย์ในกลุ่มสาระอื่นๆ ที่สนใจอยากใช้แบบประเมินเนี่ยจะต้องมาระดมกันเพื่อกำหนดเป้าหมายของการประเมินกำหนดเกณฑ์ร่วมกัน แล้วก็สร้างความชัดเจนในการประเมิน การที่มีเกณฑ์ร่วมกันที่ชัดเจนจะทำให้การประเมินเนี่ยมีความเทียบเคียงกันได้ในระหว่างผู้ประเมินที่แตกต่างกัน เช่น ถ้าเราจะบูรณาการกับเรื่องของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์อย่างนี้นะคะ สถานการณ์ที่หยิบยกให้อาจจะเป็นลักษณะของการจะทำอาหารจะต้องไปตลาด สื่อที่ใช้ประกอบของการวัดประเมินผลอาจจะเป็นลักษณะแมปของตลาด อุปกรณ์ที่ต้องซื้อขายราคาต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะสื่อที่กระตุ้นให้เด็กเกิดการระดมความคิดในการแก้ปัญหา วางแผนทางการเงินต่างๆ ก็จะใช้ได้ทั้ง2วิชาเลย ทั้งวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ
หรืออย่างบ้านเราเป็นภาษาไทยเด็กๆที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยคล่องต้องไปซื้อของที่ตลาดมันเป็นเหมือนสถานการณ์เหมือนกันเนาะว่าเอ้ยคนที่ใช้ภาษาไทยคล่องไปตลาดกับคนที่ใช้ภาษาไทยไม่คล่องมันต้องเกิดการเรียนรู้ระหว่างกันแล้วในส่วนของอาจารย์เป้ล่ะคะ
จริงๆแล้วน่าจะใช้ด้วยกันได้ในมุมของเวลาที่ถ้าสมมติว่ามีการ present หรือการพูดมีความฉะฉานไหมพูดจาน้ำด้วยน้ำเสียงอย่างไรเป็น formal หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่มัน apply ได้กับทุกๆวิชาอยู่แล้ว
บุคลิกภาพเป็นยังไง
ใช่
พูดแล้วน้ำเสียงเป็นยังไงแสดงว่าถ้าคุณครูในโรงเรียนเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมแล้วเนี่ย
ใช่
เราสามารถที่จะลดงานที่ซ้ำซ้อนกันลงไปได้แล้วก็ได้ผลงานหรือว่าได้แบบประเมินดีๆสามารถที่จะไปใช้ได้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เลยนะคะพอเราเห็นจากตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูต้องเตรียมการเนี่ยจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณครูในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาจะมีทั้งศึกษานิเทศมีทั้งตัวครูเองแล้วก็มีครูผู้ช่วยถ้าเราไม่มีทีมที่เป็นเหมือนศึกษานิเทศมาจากข้างนอกเราจะสามารถสร้างทีมงานของเราเองได้ไหม
ทีมที่ช่วยเหลือได้ในโรงเรียนก็จะเป็นคุณครูในกลุ่มสาระเดียวกัน ก็อาจจะช่วยได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในโรงเรียนที่ขาดแคลนคุณครูอาจจะต้องหา นักเรียนที่เก่งหรือว่ารุ่นพี่ของเขามาก็ได้ที่ใช้
อืม
ในการประกอบการจัดการเรียนการสอนหรือการประเมิน ในที่นี้คุณสมบัติของคนที่จะมาร่วมทีมต้องพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ถ้าเราประยุกต์ใช้ในเมืองไทยในการสอนทางภาษา เราก็ต้องหาคนที่มีความสามารถในภาษานั้นๆมาช่วยในการจัดกิจกรรมเหล่านี้
อืม
เวลาที่จัดกิจกรรมเนี่ยก็จะมีคนที่ลีดข้างหน้าจัดให้เด็กนำเสนอทำกิจกรรม ข้างในห้องก็ช่วยซักถาม แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สังเกตแล้วก็ประเมินผลไปด้วยค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณครูมาทำแผนร่วมกันแล้วก็ผลัดกันเป็นผู้ช่วยเนี่ยจะน่าจะดีไหมคะอาจารย์เป้
น่าจะดีเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเราใช้ในระดับชั้นที่แตกต่างกันก็ได้ กิจกรรมหรืออุปกรณ์เนี่ยอาจจะเป็นเซตเดียวกัน
อืม
เพียงแต่ว่าในสิ่งที่เราประเมินหรือในสิ่งที่เราสอนเนี่ยอาจจะเป็น lesson ที่ต่างกัน แล้วจะได้มีการ feedback หลังจากที่ มีการเรียนการสอนเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วว่า เอ๊ะ เราพลาดตรงไหนไปสำหรับเด็กปนี้หรือเปล่า เราควรจะปรับปรุงตรงไหนไปหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันก็เหมือนเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกันไป
อืมใช
ในทุกระดับชั้นเลยนะคะวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะคงจะเต็มอิ่มกับเรื่องของการประเมินผลการพัฒนาทักษะการพูดของเด็กๆอาจจะมีข้อจำกัดในช่วงแรกแต่เมื่อผ่านวิธีการจัดการเรียนการสอนซึ่งมีการนำการวัดและประเมินผลเพื่อการเรียนรู้มาใช้ร่วมกันแล้วอย่างลงตัวก็สามารถพัฒนาเด็กๆได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะเป็นอย่างสูงที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะวันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วค่ะเช่นเคยนะคะถ้าท่านผู้ชมมีคำถามมีข้อคิดเห็นหรือมีข้อเสนอแนะสามารถส่งมาได้ที่
่
Facebook ของทางรายการค่ะและอย่าลืมติดตามรับชมรายการของเราทุกตอนทางเว็บไซต์ YouTube และแอปพลิเคชันนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ